โคปาอเมริการอบชิงชนะเลิศ เกมระหว่างอาร์เจนตินาพบโคลอมเบีย เกิดความวุ่นวายที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียม สนามจัดการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกา ในชานเมืองของไมอามี่การ์เดน รัฐฟลอริดา โคปาอเมริกา ซึ่งสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพ แสดงให้เห็นถึงความหลงใหลในฟุตบอลของอเมริกา ในสนามฮาร์ดร็อกสเตเดียม สนามที่ใหญ่และดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกกีฬา การแข่งขันครั้งนี้เต็มไปด้วยปัญหา เมื่อเวลาการแข่งขันเริ่มใกล้เข้ามา แถลงการณ์จากโฆษกสนาม ระบุว่าแฟนบอลที่ไม่มีตั๋วหลายพันคน พยายามบุกเข้าสนาม เพื่อชมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งสนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมมีความจุ หกหมื่นห้าพัน คน มีเพียงผู้ถือตั๋วเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสนามก่อนเวลาเริ่มเกม ความสับสน วุ่นวายทั้งในและนอกสนาม ซึ่งบางคนไม่มีตั๋วและแฟนบอลบางส่วนได้บุกเข้าไปในสนามแล้ว วิ่งผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ดูแลสนาม ฝ่าฝืนประตูรักษาความปลอดภัย ไม่กี่ชั่วโมงก่อนการแข่งขันโคปาอเมริการอบชิงชนะเลิศจะเกิดขึ้น ภาพเผยให้เห็นแฟนบอลกำลังพังกำแพงและสิ่งกีดขวาง ผลักประตู กระโดดรั้ว และปีนผ่านช่องระบายอากาศ เพื่อเข้าไปข้างในสนาม ตั๋วไม่ได้รับการสแกน แฟนบอลและเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยรักษาความปลอดภัย ปะทะกันและมีการจับกุมเกิดขึ้น การคิกออฟโคปาอเมริการอบชิงชนะเลิศ ล่าช้าออกไป แปดสิบ นาที หลังจากปัญหาแฟนบอลส่วนใหญ่ที่ไม่มีตั๋วเข้าชมเกม ภายนอกสนามเต็มไปด้วยผู้คนหนาแน่น โดยมีแฟนบอลรออยู่ข้างนอกสนามที่อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา ค่อนข้างที่จะร้อนในเมืองไมอามี่ และมีการตัดสินใจร่วมกันที่จะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าไปในสนามโดยไม่ต้องสแกนตั๋วเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของแฟนบอลทั้งสองทีม เสียงนกหวีดยาวที่เมืองชาร์ลอตก่อนเหตุการณ์ชกต่อยแฟนบอลโคลัมเบียจะเกิดขึ้น มาตรฐานการรักษาความปลอดภัยที่ไม่เพียงพอในเกมที่อุรุกวัยพบโคลัมเบียในรอบรองชนะเลิศโคปาอเมริกา แฟนบอลทั้งสองทีมได้ปะทะกันอย่างดุเดือด เบียร์ แก้วน้ำ กระป๋อง แฟนบอลโคลัมเบียขว้างปาเครื่องดื่มใส่นักเตะอุรุกวัย และที่หนักไปกว่านั้น แฟนบอลโคลัมเบียยังคุกคามถึงครอบครัว ดาร์วินนูเยส สตาร์ลิเวอร์พูล และดาร์วินได้ขึ้นไปสาวหมัดใส่แฟนบอลบนอัฒจันทร์เพื่อปกป้องครอบครัวครอบครัวของเราตกอยู่ในอันตราย ไม่มีตำรวจสักคนเดียว โคเซ่กิมิเนส กองหลังชาวอุรุกวัยกล่าวโทษเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ขาดการรักษาความปลอดภัย แฟนบอลโคลัมเบียดื่มมากเกินไป และเริ่มสร้างปัญหา ในการแข่งขันฟุตบอลทั่วโลกเป็นเรื่องปกติที่ผู้ดูแลสนามจะล้อมกลุ่มแฟนบอลเพื่อรักษาผู้เล่นให้ปลอดภัย แต่ชาร์ลอตไม่เห็นการต่อสู้ของแฟนบอลที่ปะทุขึ้น กิมิเนส กองหลังทัพจอมโหด เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน สื่ออาร์เจนตินาตราหน้าว่าเป็นความล้มเหลวระดับโลก โค้ชชาวอาร์เจนตินา เลโอเนล สกาโลนี กล่าวในภายหลังว่าเราต้องเริ่มการแข่งขันโดยที่ไม่รู้ว่าสมาชิกในครอบครัวนักเตะของเราอยู่ที่ไหน และมันไม่ควรเกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ความล่าช้าก่อนเกมถือเป็นข่าวร้ายมากๆสำหรับผู้จัดงาน โดยที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมเป็นหนึ่งในสถานที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจากสหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก ร่วมกับแคนาดาและเม็กซิโก และฟีฟ่าไม่ต้องการให้มีเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดกว่านี้ และมีเวลาในการเตรียมตัวสำหรับทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แฟนบอลอาร์เจนตินาคนหนึ่งชื่อเคลาดิโอ ซึ่งพูดถึงเรื่องที่ไม่สามารถหายใจได้ในขณะที่ตำรวจพยายามปราบปรามความวุ่นวาย กล่าวว่าพวกเขาจัดฟุตบอลโลกไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ก่อนการแข่งขันมีเจ้าหน้าที่มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นาย ได้รับมอบหมายให้ไปที่สนามกีฬา ซึ่งคาดว่าจะดูฝูงชนได้ หกหมื่นห้าพัน คน นายกเทศมนตรีเมืองไมอามี่ และหัวหน้าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยสาธารณะ กล่าวว่าสถานการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้น และไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีก เพื่อวางระเบียบและนโยบายที่จำเป็นสำหรับเกมในอนาคตทั้งหมด รวมถึงฟุตบอลโลกระหว่างการแข่งขันอันตึงเครียด เลาตาโร มาร์ติเนส ทำประตูในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้ทัพฟ้าขาว อาร์เจนตินา เป็นฝ่ายชนะโคลอมเบีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์โคปาอเมริกา เป็นสมัยที่ สิบหก ไปครอบครอง